สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CompleteTV ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดจอตัวคุ้มนะครับ จากทางค่าย AMD ครับ PowerColor RX หกพันหกร้อย XT ครับ เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ ยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยครับ นี่ฮะ เรามาเปิดซิงกันเลยนะครับกับ PowerColor ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ AMD Radeon RX หกพันหกร้อย XT นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง PowerColor ด้วยนะฮะที่ส่งตัวนี้มาให้เราได้ทดสอบ ได้ข่าวว่าขาดตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของตัว PowerColor เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานเรื่องของความร้อนนะที่หลายๆคนมักจะดูกันเวลาเราเลือกซื้อการ์ดจอนะฮะว่าตัวนี้ร้อนไหมครับพี่ตัวนี้เย็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะพอได้ของใหม่เราก็อยากโชว์ไงปกติเนี่ยจะเป็นของแบบวน test ไงแต่เนี่ยเราได้เปิดซิงนะฮะเราอ่ะแงะออกมาเลยฮะอ่ะดูตัวกล่องก่อนแกะแล้วแต่ว่าเออนี่นี่คือกล่องครับตามสไตล์ PowerColor เลยนะฮะก็จะมี Red Devil Logo อยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไอคอนนะครับของฟีเจอร์ต่างๆนะฮะรวมถึงอุ้ยรวมถึงด้านหลังครับนี่ก็จะเป็นเรื่องของสเปค แล้วก็การใช้งานต่างๆ ซอฟต์แวร์ แล้วก็แบ่ง layer ของ Heatsink มาให้ดูนะฮะอ่ะเราดูใกล้ๆ ก็ตัวนี้จะเป็น สอง พัดลมเนาะนี่ก็จะโชว์ Backplate Dual BIOS Dual Fan นะฮะรองรับไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะเออแล้วก็นี่ซอฟต์แวร์เขาครับที่รองรับก็คือ Devil Zone RGB มี Output แอล อี ดี ที่ตัวพอร์ตด้วยอะ Copper Based Direct Touch นะฮะก็ความหมายคืออหน้าสัมผัสโดยตรงเข้ากับตัว จี พี ยู เลยนะฮะก็ช่วยให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะมาแกะเลยฮะเรามาดูกันสดๆเลยปึ๊บแหมวันนี้ผมใส่เสื้อเข้ากับกล่องมากเลยนี่คือการกระแทกครับแล้วก็มีการ์ดการติดตั้งการใช้งานต่างๆเนาะอ่ามีสติ๊กเกอร์อันจิ๋วให้ใครจะไปแปะที่เคสหรือแปะที่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับอ่ะของ bundle น่าจะมีเท่านี้เอ้ยเหมือนจะมีสาย เอ อาร์ จี บี ด้วยเหรอโอ้นี่ฮะ PowerColor ตัวนี้ก็รองรับ เอ อาร์ จี บี ด้วยนะเขาแถมสายมาให้เชื่อมต่อลงเมนบอร์ดสามารถ control ให้ sync กับเมนบอร์ดได้นะครับเออปกติเราจะเห็นกับการ์ดรุ่นใหญ่ๆเนาะไม่มีของแถมแล้วไม่มีสายอะไรเลยนะฮะเป็นปกติครับไม่เหมือนเมื่อก่อนโอ้สายนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วเหลือแค่ตัวการ์ดฮะเราเอาออกมาเลยครับอ่านี่ โอ้โห โอ้โห การ์ดมันดูอ้วนมากเลยอะ นี่ ผมถือว่าอ้วนนะ ความรู้สึกอะ หกพันหกร้อย XT แต่ใหญ่มาก โอ้ และที่สำคัญ โอ้ผม <laughs> ปกติแล้วเนี่ย มันจะมีพอร์ตไฟเลี้ยงแค่ ชุดเดียวนะ อันนี้เป็น หก pin แล้วก็ แปด pin ก็คือ แปด pin หนึ่ง ชุด แล้วก็ หก pin หนึ่ง ชุด เออ ปกติ หกพันหกร้อย เนี่ย มันจะมีแค่ชุดเดียวนะ ที่เป็น แปด pin เออ แต่เนี้ยน่าจะรองรับการ overclock พอสมควรเลย แล้วก็ไฟครับ น่าจะขึ้นตรงนี้ เฮ้ย ตัวนี้ใช้ได้เลยนะ backplate สวยงามนะครับ heatsink ใหญ่เต็มใบพอดิบพอดีนะครับ กับตัวการ์ด มันเหมือนเป็นรุ่นใหญ่ที่ย่อส่วนลงมาเลยอะใครที่เป็นสาวกของ Red Devil นะ PowerColor เนี่ย ก็จะเคยเห็นที่เป็นสามพัดลมเนาะ เออ รุ่นนั้นก็รุ่นใหญ่ แต่เนี้ยเอามาใส่ในรุ่นเล็ก หกพันหกร้อย XT นะฮะ นี่ดู heat pipe หน่อย heat pipe กี่เส้นเนี่ย heat pipe สี่เส้นอยู่ข้างในนะฮะ โอ้ heatsink มันใหญ่มากเลย เออ เนี่ยเต็มใบครับ พี ซี บี ก็เต็มใบพอดี ล้น backplate มานิดนึง ล้นมาตรงนี้นะฮะ พี ซี บี จะสุดแค่ตรงนี้ นี่ ก็ล้นออกมา เป็นโลโก้นะ ตรงนี้จะมีโลโก้ Devil อยู่นะฮะ นี่ Red Devil ก็สาวกแมนยูด้วยแล้วกันนะ <laughs> ลิเวอร์พูลก็ใช้ได้ไม่เป็นไรนะฮะ งานดีครับ แน่นอน PowerColor เออ พัดลมใบใหญ่มาก บอกได้เลยว่าใหญ่มาก ขนาด สิบ เซนหรือ หนึ่งร้อยมิลลิเมตรเลย โอ้โห ฝั่งหนึ่งเป็นโลโก้ Red Devil อีกฝั่งหนึ่งเป็นโลโก้ PowerColor นะครับ ส่วนไฟมันจะขึ้นตรง นี่ที่เป็นเส้นขาวๆ เห็นไหม สองส่วนเลยนะ แล้วก็นี่ ที่ท้ายการ์ดตรงนี้ นะฮะ จะเห็น heat pipe โผล่มาสองเส้นจริงๆแล้ว หลบอยู่หลังอะคริลิกขุ่นอยู่อีกสองเส้นนะครับ อ่า เฮ้ย แหม สวยนะเนี่ย พอร์ตเชื่อมต่อครับ มี Display Port สาม พอร์ต แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตฮะ อ่า แล้วก็โลโก้ Radeon ตรงนี้ โลโก้ Radeon กับ Red Devil เนาะ ก็ไม่มีไฟนะ ตรงนี้มันเป็นสกรีนลงไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาเสียบติดตั้งกันดู เดี๋ยวเราไปทำการติดตั้งแล้วก็ดูเรื่องของแสงสีไฟ รวมถึง system ด้วยเนาะ แล้วก็ทำการทดสอบกันดีกว่าครับ
เอาละตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งการ์ดจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาดูเรื่องของ System ที่เราใช้ทดสอบกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับ ตัวเรื่อง Core Speed ต่างๆ เนี่ยเราเปิดให้เป็น auto ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ CPU หรือว่าการ์ดจอนะครับ วันนี้เราจะทดสอบแบบอัตโนมัติ หรือว่าแบบค่าเดิมๆนั่นเอง ตัว CPU ตัวนี้นะครับเป็น แปด Core สิบหก Thread นะฮะ มาดูที่เมนบอร์ดกันบ้างครับ เมนบอร์ดครับ GIGABYTE ครับ แซด ห้าเก้าศูนย์ ไอ VISION D ครับ ตัวนี้เป็น Mini ไอ ที เอ็กซ์ นะครับอ่าเป็นบอร์ดไซส์เล็กนั่นเอง เพราะฉะนั้น Memory ก็จะมี สอง สล็อตนะครับ ก็คือ แปด กิก สอง แผง เป็น Memory จาก ZADAK ครับ สิบหก กิกนะฮะ bus สามพันสองร้อย เราเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี วิ่ง สามพันสองร้อย นะฮะ นี่มีแค่ สอง สล็อตเท่านั้นนะครับ อ่า กราฟิกจะมี สอง ส่วนนะที่โชว์ก็จะเป็น หกพันหกร้อย XT นะครับ เป็นการ์ดจอแยกที่เราติดตั้งลงไป แล้วก็ส่วนของ Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดห้าศูนย์ ที่เป็นเขาเรียกว่า iGPU ของตัว CPU Intel นั่นเองนะครับ อ่า โอเค เรามาดูที่หน้า จี พี ยู Z กัน Memory Type ครับ จี ดี ดี อาร์ หก Samsung จำนวน แปด กิกด้วยกันนะฮะ อันนี้คือ จี พี ยู Clock ครับ อ่า แล้วก็ Boost ประมาณนี้ฮะ นี่ก็จะโชว์ สอง ส่วนเหมือนกัน มาดูที่เซนเซอร์ครับ อุณหภูมิห้องนะตอนนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศานะครับ โดยประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด บวกลบนิดหน่อยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้การ์ดจอนะครับ ถ้าเกิดเรียกได้ว่าไม่ได้มีการใช้พลังงานอะไรมากมายเนี่ย มันก็จะไม่หมุนเลยนะ เป็น zero fan นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ สี่สิบเจ็ด องศาแบบไม่ต้องใช้พัดลมเลยนะครับ นี่ fan speed ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อนๆก็ดูได้เลยว่าตอนนี้เราก็ตั้งกล้องถ่ายให้เห็นว่ามันไม่ทำงาน มันไม่ได้เสียนะครับ เออ หลายคนอาจจะแบบเพิ่งมาเล่นการ์ดจอ เอ้ย พี่มันเสียหรือเปล่า ไม่ได้เสียฮะ มันเป็นเทคโนโลยีของเขานะครับ ทุกอย่างศูนย์หมดเลย จี พี ยู โหลดจะมีนิดหน่อย เดี๋ยวผมดูให้ฮะ เพราะว่าผมเปิด Capture ผ่านซอฟต์แวร์เนาะ โหลดไหม อ่า โหลดอยู่ประมาณ เนี่ย ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ก็โหลดประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้เป็นการโหลดจากการใช้โปรแกรม Capture นะครับ ก็แน่นอนว่าสเปคขนาดนี้เพื่อนๆสามารถ Capture ทำเป็นติวเตอร์สอนได้ หรือว่าสอนเทคนิคอื่นๆ หรือ Capture เพื่อเอาไปตัดต่อเป็นวิดีโอไฮไลท์ต่างๆ ทำได้หมดเลยนะครับ อ่า เอาละ เรามาดูเรื่องของความร้อนกันดีกว่านะครับ สักเล็กน้อยแล้วกันในการ test เรา test กับโปรแกรมของ AMD เลยแล้วกันนะครับ อ่า โอเค เรามาทดสอบเล็กน้อยนะครับ ในการ burn test ดูความร้อนแล้วกัน แล้วก็ทุกอย่างปรับเป็น auto นะ เป็นค่าเดิมๆหมดเลยนะครับ เราไม่ได้ปรับ preset อะไร เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมี preset เรื่องของการใช้แบบธรรมดาหรือว่าแบบเงียบนะฮะ เราใช้แบบ automatic แล้วก็ default นะครับ มันจะมี overclock จี พี ยู overclock RAM ด้วยนะฮะ manual ก็ได้นะครับ สำหรับใครที่เชี่ยวชาญเรื่องของการปรับจูนต่างๆ ก็สามารถมาปรับได้ที่ซอฟต์แวร์ของ AMD เลยนะฮะ แต่เราจะ test แบบ auto ไปนะครับ พร้อมกับ default นี่ test แบบธรรมดาธรรมดานะ สักสักพักแหละ เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ มา burn test นะครับ อันนี้ นี่สังเกตพอเรากด burn test ปุ๊บ พัดลมทำงานทันทีนะครับ แต่รอบมันจะยังไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบพัดลมเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในการ burn test เนี่ยมันจะ test แบบให้ จี พี ยู ทำงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่จะสังเกตครับ จี พี ยู clock ขึ้นไปที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าแล้วนะ วี RAM ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะฮะ กินไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ Junction Temperature เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจคิดว่าน่าจะเป็น Memory เนาะ เออ แล้วก็อันนี้คือ จี พี ยู นะฮะ ก็ หกสิบ องศา อุณหภูมิห้อง สามสิบเอ็ด เออ ยิ่งถ้าเกิดใครเปิดแอร์เย็นๆเนี่ยสบายๆครับ รอบพัดลมเนี่ยยังแค่ไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย รอบเลย เงียบมากครับ เอาจริงๆเนี่ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่รู้สึก เพราะว่าไมค์เราใช้เป็นไมค์ค่อนข้างรับแคบนะครับ มันไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับ แต่เนี้ย พันหนึ่งร้อย พันสองร้อย รอบอย่างเงี้ย โอ้เงียบเลย ไม่รู้สึกครับ ตอนนี้น่าจะยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ที่มันวิ่ง เพราะฉะนั้นรอบพัดลมเต็มเนี่ย ผมคิดว่ามี สามพัน รอบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่า สามพัน รอบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์แล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะ เออ test มาประมาณ สอง นาที อุณหภูมิขึ้น หกสิบสอง องศานะฮะ ในส่วนของ จี พี ยู รอบพัดลมก็ยังต่ำอยู่นะครับ แล้วก็เงียบมากๆ Junction Temp ก็ขึ้นไป เจ็ดสิบเจ็ด แล้วฮะ อันนี้สวิงนิดนึงเนาะ เรื่องของการใช้กำลังไฟเนี่ย มาเหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ละ ก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิประมาณ หกสิบ กว่าๆ ถือว่าสบายครับ เย็นๆเลย เพราะว่าอุณหภูมิห้องตอนนี้ สามสิบเอ็ด นะ เรา stop ก่อนเลยแล้วกันนะ อ่า โอเคครับ ก็อันนี้เป็นการแบบ burn test นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของรอบพัดลมดีกว่า รอบสูงสุดของมันเนี่ย จะดังแล้วก็กี่รอบต่อนาทีนะ นี่นะ fan speed อยู่ตรงนี้ ดูกันฮะ ลองดูครับ ปั๊บ โอ้โห นี่ สามพัน รอบครับ สามพันหนึ่งร้อย รอบเลย แล้วก็เสียงรบกวนมาทันทีครับ อืม ก็อันนี้สำหรับใครที่แบบห้องไม่ได้เปิดแอร์หรือว่าร้อนมากๆเนี่ย มันก็น่าจะวิ่งเต็มร้อยเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในส่วนของ fan speed เนี่ยก็ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ แต่จะสังเกตอุณหภูมิเนี่ย โอ้โห มันก็จะไล่อุณหภูมิหรือว่าลดอุณหภูมิได้เร็วขึ้นนะ ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น แต่แลกมากับเสียงรบกวน ผมไม่ได้มีที่วัดเดซิเบลอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้พูดถึงเรื่องของเสียงรบกวนเนี่ย ก็รู้สึกได้ว่า เอ้ย พัดลมมันเริ่มมามีเสียงรบกวนมากขึ้นแล้วนะครับ เราปรับเป็น auto ก่อน อ่า เงียบลงในทันทีนะครับ รู้สึกได้ ต่อไปครับ เราจะให้ดูเรื่องของ Devil Zone RGB นะฮะ มันคือซอฟต์แวร์ของทาง PowerColor นะครับ สำหรับการควบคุมสี ควบคุมแสงต่างๆของตัวการ์ดจอที่เราเห็นอยู่เนี่ย ที่เป็นลายเส้นขีดๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันเป็นสีแดงนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนสีกันก่อน อันนี้เป็นแบบ Single Color นะ ปึ๊บ เห็นไหม detect ค่อนข้างไวครับ กดปุ๊บไปปั๊บนะ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ นี่ ลมหายใจครับ มันจะค่อยๆ fade นะฮะ นี่ครับ ค่อยๆ fade ครับ หรือใครอยากได้ค่าสีที่ตรงหน่อยก็มาปรับเลขตรงนี้ได้นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ ประมาณนี้ฮะ สีน้ำเงินครับ อืม เป็นน้ำเงินไปเลย สามารถปรับ speed ได้ครับ เร็วหรือช้า การ detect ของซอฟต์แวร์ค่อนข้าง ค่อนข้างนิ่งแล้วก็เสถียรทีเดียวนะ ความรู้สึกผมนะ นี่ โอ้โห วิบวับ วิบวับ นะฮะ วิบวับ นี่ฮะ เออ นี่อะไร ripple ripple โอ้โห อันนี้ทีเลยฮะ ปรับ speed ได้กับความสว่างได้อะ speed ช้าหน่อย นี่ไม่ อ๋อ มันจะไล่แบบกระพริบแต่ละไฟแต่ละหลอดแต่ละดวงนะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีไฟหลายเม็ดนะครับ ก็อันนี้มันแยกในการกระพริบนะฮะ สีแดงเป็นไง อ่า นี่ฮะ ก็เป็นลูกเล่นนะครับ Seven Color คือน่าจะวน loop เจ็ดสีนะ นี่สามารถปรับให้เร็วๆจะได้ชัดๆ อ่า วนไปเรื่อยๆครับ เจ็ดสี Hardware Monitor นะครับ อ่า นี่เกี่ยวกับพวก CPU load ลอง CPU load ไหม สมมุติผมลองให้มัน run เต็มๆหน่อย อ่า นี่ หกสิบแปด นะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ครับ เออ พอ CPU มันทำงานปุ๊บ ไฟมันก็จะขึ้นทันที เปลี่ยนสีไม่ได้นะ มันไม่มีให้เลือกสีครับ แล้วก็ไม่มีให้เลือกด้วยว่าวิ่งกี่เปอร์เซ็นต์ไฟถึงจะขึ้นนะ นี่ตอนนี้เรา stop อ่า อ๋อ มันจะขึ้นไม่หมดด้วยนะ มันจะมีช่วงที่ขึ้นที่ปลายการ์ดนะครับ แล้วก็ขึ้นทั้งใบ เออ แล้วก็สามารถ control ผ่าน Mainboard Sync ก็ได้นะครับสำหรับใครที่เชื่อมต่อ แล้วก็บอร์ดสามารถใช้งาน Mainboard Sync ได้นะฮะ เอาละก็อันนี้เป็นลูกเล่นเกี่ยวกับไฟนะครับ แสงสี แล้วก็เมื่อสักครู่เราให้ดูไปแล้วเกี่ยวกับตัว เอ เอ็ม ดี Software เนอะเล็กๆ น้อยๆ ต่อไปครับ เราไปทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับ ทั้งการเล่นเกม Call of Duty Warzone แล้วก็ทำงานตัดต่อวิดีโอครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่เกม Call of Duty Warzone นะครับ แล้วก็เรามาดูเรื่องของการปรับกราฟิกกันก่อนนะฮะ ตอนนี้นะครับเราใช้จอ Dell Monitor ครับ เอส สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า ดี จี เอฟ นะครับ แล้วก็การ์ดจอครับตัวนี้ หกพันหกร้อย XT Refresh Rate จอตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เลยนะ แล้วก็ Resolution นะครับ เราปรับให้เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ จอตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถปรับได้ถึง สอง เค เดี๋ยวเราลองเล่น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี กันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องของรายละเอียดกราฟิกเนี่ย นี่ก็เป็นไปตามที่ตัวซอฟต์แวร์มัน detect ไว้เลยนะ ผมไม่ได้ไปปรับอะไรเลยนะฮะ อันนี้เรา reset ค่าเดิมๆไว้ให้ ก็จะมีบางส่วนที่ถูกปรับลดลงมานะฮะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องของการปรับค่าเอฟเฟกต์ตรงนี้นะฮะ เราอาศัยให้ตัวซอฟต์แวร์มันจัดการเอาเลยนะครับ อ่า ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ หลายๆอย่างก็อาจจะถูก drop หรือถูก ปิดลดลงมาบ้างนะครับ อ่า ก็จากที่ผมดูด้วยตาเนี่ยตอนนี้ รายละเอียด detail มันไม่เหมือนกับการ์ดจอรุ่นใหญ่ๆเนาะ เพราะว่ามันถูกปรับลดลงมา อ่ะ เราลองมาเล่นกันก่อนเลยนะครับ ว่า จะได้ frame rate เท่าไหร่กับความละเอียดเมื่อสักครู่นะฮะ ด้านบนเพื่อนๆดูได้เลยนะว่าการใช้พลังงานต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึง รอบพัดลม อุณหภูมิการใช้พลังงานนะฮะ นี่ตอนนี้โอ้โห เข้าซีนนี้มาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฟรม หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมนะฮะ หนึ่งร้อย วัตต์ ถือว่ากินไฟค่อนข้างต่ำเนาะ ไม่ได้กินไฟเยอะเท่าไหร่นะฮะ กับการ์ดจอรุ่นนี้ เฮ้ย ภาพยังโอเคอยู่นะ เฮ้ย พอเข้ามามันก็ ก็ดูดีอะ โอเคเลย โอ้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยฮะ อย่างนี้เราต้องอัด สอง เค แล้ว เออ วี แรม เจ็ด กิกกว่าครับ รอบพัดลมก็ หนึ่งพันสองร้อย กว่ารอบ ยังเงียบอยู่นะ ถือว่าไม่ได้รบกวน นี่ฮะ โอ้โห หลายคนบอก เอ้าพี่ทำไมไม่ test เกมอื่นบ้าง เอาจริงครับ ผมไม่ใช่เซียนเกมนะฮะ ต้องขออภัยด้วย เรามีอยู่เกมเดียวแล้วก็ผมก็เล่นเป็นเกมเดียวแหละ แล้วก็ test เกมเดียวนะ ก็คิดว่าเกมนี้ก็น่าจะกินกราฟิกพอสมควรถ้าเกิดมันเล่นได้เกมอื่นที่สเปคต่ำกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ นี่ฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ เอ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมเลย เมื่อกี้นะ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ฮะ โอ้โห สบายๆครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม โอ้ ภาพมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเนียนกริบมาก เพราะว่ามันถูกลดทอนรายละเอียดไปเนาะบางส่วน โอ้โอ้โอ้ โอ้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  หาปืนไม่เจอเลยเนี่ย อ่ะ เราลองไป สอง เค ไหม ลองดูฮะ สอง เค ครับ อ่า กับ Quality เดิมนะ รายละเอียดเดิมเลย เฮ้ยภาพมันโอเคขึ้นนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ละ โอ้ สอง เค ก็ได้ฮะ กับความละเอียดแบบนี้นะที่เราปรับกราฟิกให้ดู ตกใจหมดเลย โอ้ เพื่อนๆก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆอยู่แล้ว อุณหภูมิก็ ห้าสิบเก้า องศา โอ้ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าเฟรมครับ อันนี้ผมย้ำอีกทีนะว่าผมให้ตัวซอฟต์แวร์มันปรับค่ากราฟิกเอาเองเลย ผม ไม่ได้ไปเซตอะไรมันนะฮะ มันก็ลดรายละเอียดบางส่วนลงนะ โอเค เรามาถึงที่การทดสอบเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับ เราตัดด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro ซี ซี สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้เป็น โฟร์ เค ครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูก่อนนะฮะ เพื่อจะได้เห็นกันชัดๆว่ามันเป็นไฟล์ โฟร์ เค โปรเจกต์ โฟร์ เค นะฮะ นี่ นี่คือรายละเอียดของ Sequence นะครับ เป็น ยี่สิบห้า เฟรม สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ เออ เดี๋ยวเรามาดูว่าการ์ดจอตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยส่งเสริมในการตัดต่อวิดีโอระดับ โฟร์ เค ได้ดีแค่ไหน ในส่วนของกล้องที่ผมใช้ถ่ายเนี่ยก็จะเป็นกล้อง Sony เอ เจ็ดสาม นะฮะ ถ่าย โฟร์ เค ได้ ยี่สิบห้า เฟรมนะ ใครที่มีไฟล์ footage แบบนี้หรือว่ามีกล้องแบบนี้ลองถ่ายแล้วก็มาตัดต่อกับเครื่องตัวเองดูก็ได้นะครับว่าเฮ้ยมันลื่นไหลแบบที่ผมกำลังจะทดสอบหรือเปล่า เรามาทดสอบกันเลย เรามา playback กันก่อน แล้วก็มาดูเรื่องของการใช้พลังงานนะครับว่ามันใช้พลังงานส่วนไหนบ้างนะครับ ผมขอเปิด จี พี ยู Z ไปด้วยเพราะว่าผมกำลังงงว่าในส่วนของ Task Manager เนี่ยกับตัว จี พี ยู Z ในส่วนของ จี พี ยู นะมันบอกไม่เหมือนกันนะ เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ จี พี ยู load ของ จี พี ยู Z เนี่ยเมื่อกี้ดีดไป ห้าสิบ เห็นไหม เออ ผมก็ขอดูอันนี้แล้วกันนะ ว่ามันน่าจะใช้พลังงานจริงๆจากตรงนี้ พัดลมตอนนี้ก็หมุนแบบไม่แรงมาก หนึ่งพัน รอบต่อนาทีนะฮะ อุณหภูมิ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม องศาเท่านั้นนะครับ เหมือนเดิมครับ อุณหภูมิห้องก็ประมาณ สามสิบเอ็ด องศา แล้วก็ตอนเนี้ยผมเปิด Capture ไว้ด้วยนะครับ ผมใช้โปรแกรม Capture Video ไปด้วยนะครับ ในการตัดต่อแล้วก็มา test ให้ดูเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการใช้พลังงานของ CPU บางส่วนไปด้วยแล้วนะฮะ และองค์ประกอบหนึ่งที่ผมคิดว่ามาช่วยส่งเสริมได้ก็คือในส่วนของ Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยแหละ มันมาช่วย Playback ตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม กินไปประมาณ เนี่ย สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่ แล้วก็ได้การ์ดจอแยกมาช่วยอีกนะครับ ใครที่แบบว่าใช้ system ประมาณแบบนี้อยู่ แล้วก็ยังไม่มีการ์ดจอ ผมแนะนำเลยครับว่า หกพันหกร้อย XT เนี่ย เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับ อย่างน้อยแหละจะช่วยในเรื่องของการ render การ Export แล้ว แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ Playback ด้วย จำเป็นมากๆสำหรับใครที่อยากทำงานที่มันลื่น smooth ขึ้น มันลื่นมัน smooth ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อ่ะ นี่ผมลากไปลากมาให้ดูเลยนะ อันนี้ผมลองลาก จะสังเกตว่าพอจังหวะลากเนี่ยมันจะใช้พลังงานเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือความสำคัญเวลาเราทำงานตัดต่อนะครับ เพราะมันไม่มีใครแบบเอ้ยมาไปทีละนิดอย่างนี้อยู่แล้ว เราปกติเราจะลากปุ๊บข้ามไปข้ามมา cutting นู่นนี่นั่นใช่ไหมเออมันก็จะเป็นการทำงานจริงๆอ่ะนะฮะ คือจากที่ผมได้ลองใช้งานจริงๆ ตัดต่องานจริงๆแล้ว work มากๆ เยี่ยมเลยล่ะฮะ คือไม่ต้องใช้การ์ดจอรุ่นใหญ่ตัวแรงๆ หรือว่า top top นะครับ ใครที่แบบเริ่มต้น แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องของการเล่นเกมระดับ Extreme มากๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ทำงานได้เล่นเกมได้นะฮะ เออ นี่ครับลื่นมาก และสิ่งที่มันน่าสนใจคือถ้าคุณได้การ์ดจอแยกทำงานร่วมกับ iGPU ของ Intel เนี่ย มันสามารถซ้อนแบบนี้แล้ว smooth ขึ้นฮะ มัน smooth จริงๆครับ ผมซ้อนให้ดูครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดูก็ได้นะว่าคอมเพื่อนๆเนี่ย พอวางซ้อนแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ ผมซ้อนให้ดูเลย อันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากตัว iGPU นะ แล้วก็การ์ดจอแยกทำงานร่วมกันครับ มีอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ช็อตนี้หน่วงแน่นอนผมรับรอง อ่ะ เรา play ให้ดูครับ นี่ฮะ แล้วเห็น Intel ยู เอช ดี Graphics ไหม เก้าสิบเก้า ครับ และการ์ดจอแยกครับ มาช่วยอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้ นี่เป็นไงฮะ ลื่นครับ แล้วก็แรมเนี่ย ใช้ไปประมาณ สิบกิก เก้ากิกเองนะฮะ เออ นี่เราซ้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เราไปอีกสักช็อตครับ เพื่อนๆลองกับเครื่องของเพื่อนๆที่มีอยู่ก็ได้นะ ลองดูเลยฮะ ผมรับรองว่าถ้าเกิดไม่มีองค์ประกอบที่ผมพูดไปเนี่ย ค้างแน่นอน หรือ play ได้อาจจะมีกระตุกมีหน่วง แต่นี่ครับ ลื่นสบายๆนะฮะ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะ นี่ แล้วก็เป็นความสำคัญของการใช้การ์ดจอแยก ผมเคยได้ทดสอบไปแล้วว่าเอ้ยในการไม่ใช้การ์ดจอแยกเนี่ย มันทำงานยังไงก็เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูกันได้นะครับ แต่นี้เรามาดูเรื่องของการใช้งานร่วมกับการ์ดจอแยกนะครับ อ่า มันมีความสำคัญก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการ Export กันนะครับ ว่ามันใช้พลังงานแค่ไหนนะ อันนี้เรา test โฟร์ เค ล้วนๆเลยนะ มาดูกันโปรเจกต์นี้ประมาณ สิบ กว่านาทีนิดๆนะครับ นี่มันประมวลผลมาตอนนี้เหลือประมาณ หก นาทีกว่า และคาดว่าน่าจะลดลงอีกเรื่อยๆนะครับ นี่สังเกตที่ผมบอก Task Manager มันมันไม่ไม่ได้โชว์การใช้พลังงานเท่าไหร่ แต่ว่าตัว จี พี ยู Z เนี่ย เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ นี่คือความสำคัญของการใช้การ์ดจอแยกนะฮะ อาร์ เอ็กซ์ หกพันหกร้อย XT เนี่ย มาช่วยในการประมวลผล Export ให้เร็วยิ่งขึ้น เร็วกว่ามากๆที่ไม่มีการ์ดจอแยก ผมรับประกันได้เลย ใครที่ยังไม่ได้ใช้การ์ดจอแยก ลองทดสอบดูก็ได้ครับ โปรเจกต์นี้นอกจากที่จะตัดต่อวิดีโอได้ เรียกว่ายากลำบากแล้ว Export เนี่ยเป็นชั่วโมงแน่นอนนะครับ แต่เนี้ยประมวลผลมาแล้วประมาณแค่ ห้า นาทีกว่าเท่านั้น เออ นี่ครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ ในส่วนของ จี พี ยู Z อะ fan speed ใช้ไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เงียบ เงียบมากๆนะฮะ อุณหภูมิแค่ ห้าสิบสาม CPU ครับ วิ่งประมาณ สิบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้โห นี่ครับ เหลือๆครับ การ์ดจอระดับค่อนๆล่างเนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับใครที่ต้องการการ์ดจอสำหรับเอาไปตัดต่อวิดีโอนะครับ
จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวในส่วนของ PowerColor นะครับ AMD RADEON RX หกพันหกร้อย XT ต้องบอกว่า ถือว่าเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยต้องการจับจองเป็นเจ้าของมากๆนะครับ ผมอยากจะบอกว่าไปหาซื้อได้แล้ววันนี้ผมก็พูดไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้บอกได้เลยว่าเป็นสินค้าการ์ดจออีกหนึ่งรุ่นที่ขาดตลาดมากๆ และเป็นที่ต้องการมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจครับก็อดใจรอกันสักนิดนะฮะตอนนี้น่าจะขาดตลาดแต่ว่าอีกสักพักน่าจะเริ่มมีของเติมเข้ามาก็คอยไปกดดูที่ตามเว็บไซต์ต่างๆที่วางจำหน่ายแล้วกันนะครับว่าจะเริ่มมาวางจำหน่ายเมื่อไหร่นะฮะก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทาง AMD แล้วก็ PowerColor ด้วยนะครับที่ส่งตัวการ์ดจอตัวนี้มาให้เราได้รีวิวให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งมาชมคลิปนี้นะครับ Channel เรานำเสนอเกี่ยวกับการรีวิวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ต่างๆรวมไปถึงงานวิดีโอ production นะครับใครที่สนใจหรือว่าชื่นชอบงานสายนี้นะฮะก็ฝากกดติดตามกันด้วยครับที่สำคัญครับยังมีในส่วนของ CaseMod การตกแต่งคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับหลายๆคนไม่เคยเห็นแน่นอนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับกับ CompleteTV ครับ